โอ้ เห็นไหม มีเฮมีฮาตอนถึงเนี่ย นี่ ขอบคุณเสียงปรบมือนะครับ อีกสักครู่นะครับเราจะ รับเป็นชุดครับเดี่ยวคูณสี่ครับ โจ๊กอ่ะถอยไป เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยรับด้วยปากครับเฮ้ย
เออ
นี่ครับเดี่ยวคูณสี่ครับ
ยอด
โอ้ จากน้องปาล์มอ่ะเออ หลายท่าน
น้องแมมน้องแมม
ทำไว้ทำไม
ยิ้มหน่อยโอเค
มีเหตุผลครับ ขี่จักรยานบนทางที่คดเคี้ยวนี้นะครับจริงๆเรามาจากรายการทีวีประเทศ ระวังนะครับ เออ เออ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  เออ อ้าวสะพานกระโดดครับ โยด นี่เลยครับ ย้ำขึ้นบันไดครับ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บอ่ายากสุดครับตรงนี้ครับสี่นิ้วครับ เวิร์ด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 เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ยอด
ตายสุดคือรักไก่ครับ โซ่ อึ๊บหล่น
ไอ้จ้า เจ๋งอ่ะ
นึกว่าจะตายตอนจบง่าย
เอาไก่ได้เจ๋งอ่ะ
ต่อไปเรามาวิ่ง รับส้มครับ
รับส้มนะครับรับส้ม
จากน้องปาล์ม ฝรั่งเศสเราไปลุยมาแล้วครับนี่ครับอ่า
โอ้
อ่า
ยอด รับมะนาวนะครับรับมะนาวรอบนี้
โต๊ะอึ๊บนี่ครับโอ้โหเล็กกว่ามะนาวรับได้ไหม
อัพไอ้ยา รับมะนาวได้ด้วย
นี่เลยครับ โอ้โห นี่มีติดติดปลายรวมด้วยครับ นี่ครับ
ติดใบนวมด้วย
โอ้โห โอ้โห อ้าวชัวเทียบก่อนนี่ครับเล็กลงมาเยอะเลยครับเออเก็บมาจากบ้านเลยครับ
มัน
เออเออเอา
อะไรอ่ะมะยมเหรอ
ดูดิรับได้ไหม ก็มีบอกมีบอกมีบอก วันทู มา คือ เอ้ย
เออ
อดครับอดครับโอ
โอ้ไม่ได้นะครับไม่ได
้ พาเพื่อนอ้ดอยากแล้วเฮ้ยเหลือครึ่งเดียวแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย
เสียดาย
โอ้โหเข้ากระเป๋าไปครึ่งเนี่ย เออ อ่ะยังได้กินอยู่นะเอ้ายก
เอ้ย ไม่ได้นะครับไม่ได้
ทีสุดท้ายแล้วเหลือแค่นี้เองสามร้อย
มันลูกเล็กนิดนึง เอาใหม่เอาใหม่
ตามตัวเองเอ้า สี่ร้อยครั้งสุดท้ายครับ มาม่าได้กินไหม
เอ้ยโดนนะแต่มันไม่เสียบไง
เฮ้ยมันแหงน้ำกระจายแล้วอดอด
โดน โดนแต่มันไม่เสียบเพราะมันมันเล็กไปน้ำหนักเบา แม่อดเลยเสียดาย
สี่ร้อยมันก็ไม่เอาอ่ะ อ่ะโก้ทีเดียวเลยอ่ะแม่แกน่ะเจ๊กุ้งเนี่ยมาช่วยด้วย
เปลี่ยนคนใหม่แล้วครับชื่อโก้ชื่อโก้คนนี้
จะช่วยได้ไหมกุ้งอ่ะเร็ว
ทีเดียวด้วย ถ้าเสียบได้ได้พันหนึ่ง
เดียวครับหนึ่งพันบาทครับโอ้
โอ้ ไม่ได้ครับเสียดายด้วยอดเลยหนึ่งพันบาทเยอะ
ว่าแล้วพี่ก็ช่วยไม่ได้ เอ๊ะ
โอ้ ได้
ส่ง
โอ้ได้ไม่มีรางวัลได้สุดยอด
โอ้ย เขามีกระตังไม่ได้เลยโอ้
โอ้ อดเล
เออ
ย
โอ้ยังมียังมีรางวัลปลอบใจครับโอ้โห
ได้รางวัลปลอบใจครับ
ขอบคุณมากมากครับขอบคุณครับ
สองร้อย
โอ้โห พอดีเลยได้มาม่ากินคนละ